คนวันอาทิตย์เลขที่ไม่ถูกกับคุณเลย นะคะเลขที่คุณไม่ควรมีเลยคือเลข2กับ3คนวันอาทิตย์นะจะไม่ถูกกับเลข2กับ3ไม่ควรใช้ในชีวิตคือ2กับ3หรือถ้าคุณเกิดวันที่2คุณเกิดวันที่3คุณเกิดวันที่23ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีวิธีแก้แบบง่ายๆให้นะคะคนวันอาทิตย์นะคะฟังนะคนวันอาทิตย์เนี่ยจริงๆแล้วเขาลองมาจากวันจันทร์นะเขาเป็นคนที่ ไม่ได้มีเสน่ห์เท่าคนวันจันทร์ก็จริงแต่เขาอะค่ะเป็นคนที่ได้ทางการเจรจาการพูดมีวาทศิลป์นะคะการพูดเป็นทรัพย์แล้วเขานะคะจะเป็นคนที่ผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ คนวันอาทิตย์ใครก็ตามที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคุณถ้าคุณมีวาทศิลป์ในการพูดเมื่อไหร่นะผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าคุณจะเอ็นดูสมมุติคุณจะออกจากงานเขาจะไม่อยากให้คุณออกเลยหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่แบบนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่จะโทรหาจะเป็นห่วงจะอะไรตลอดเวลาเลยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะใช้วาจาให้เกิดประโยชน์เพราะคนวันอาทิตย์ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับปากอย่างเดียวเลยนะมันเกี่ยวกับวาจาการใช้ถ้อยคำ คนวันอาทิตย์เกิดมาแล้วเกิดมากับธาตุของการใช้ถ้อยคำ แล้วคุณจะเป็นแบบว่าคนที่โอ้โห วาทศิลป์ดีเติบโตได้ดีในงานสมมุติว่าทำงานอะไรก็จะเติบโต เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแต่อย่าใช้คำพูดที่ไม่คือต้องใช้คำพูดให้ถูกอะค่ะ เพราะคนวันอาทิตย์อะค่ะดวงดีจากคำพูดนะคะเพราะเขาเกิดมาเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะเป็นดวงของคนที่มีเท้าวาทศิลป์ในการใช้ชีวิตปรับอะค่ะต้องปรับให้ตัวเองอะค่ะเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ได้แล้วงานจะเจริญเติบโตนะคะทีนี้ตัวเลขที่หนุนชีวิตของคนวันอาทิตย์คือเลข4 5และ7เลข4เลข5และเลข7นะคะคนวันอาทิตย์ทำอะไรต้องมีเลข3ตัวนี้เลขใดก็ได้เลขหนึ่งหรือมีทุกเลขได้ยิ่งดีนะคะไปตั้งบัตร ATM ไป เปิดนี้ไปซื้อหวยไปเสี่ยงโชคไปเสี่ยงลอตเตอรี่ต้องให้มี3ตัวนี้นะคะหรือว่าให้เงินพ่อเงินแม่ก็ลงท้ายด้วย1ล้านจุดๆ5บาทอย่างเงี้ยค่ะหรือ2ล้านจุดๆ7บาท2ล้าน7บาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นเลขสนับสนุนความเป็นมงคลของคนวันอาทิตย์4 5 7นะคะส่วนอะไร โอ้โห ส่วนอะไรที่จะทำให้คนวันอาทิตย์รุ่งดังปังและเวอร์นะคะสามารถสำเร็จแค่เจรจาไม่ต้องลงเงินคนวันอาทิตย์นะคะ ใช้ปากเป็นทรัพย์ให้ได้ไม่ต้องแทบไม่ต้องจ่ายเงินนะคะใช้ปากเป็นทรัพย์แล้วหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเบิกทรัพย์นะคะสิ่งที่คุณคนวันอาทิตย์ควรมีคือฟังนะคะพญาครุฑและรูปปั้นสิงห์รูปปั้นของพญาครุฑต้องเป็นรูปปั้นวงเล็บไปด้วยนะคะเพราะแต่ละวันแต่ละวันใช้ไม่เหมือนกัน เพราะบางวันใช้เหล็กไม่ได้บางวันใช้ดินไม่ได้บางวันใช้แผ่นกระดาษไม่ได้มัน บางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกให้ถูกกับวันของคุณนะคะวันอาทิตย์ต้องเป็นพญาครุฑหรือรูปปั้นสิงห์เป็นรูปปั้น ของคนวันอาทิตย์นะคะจะเป็นรูปปั้นมาจากอะไรก็ได้เป็นรูปปั้นดินรูปปั้นหินรูปปั้น ทำมาจากเงินรูปปั้นทำมาจากโลหะได้หมดเลยแต่ขอให้เป็นรูปปั้น นะคะแต่ขอให้เป็นรูปปั้นนะคะเล็กๆค่ะไม่ต้องใหญ่มากรูปปั้นพญาครุฑเล็กๆรูปปั้นของสิงห์ เล็กๆอะค่ะนะคะ ได้หมดเลยเอาไว้ใส่คอหรือเอาไว้พกในกระเป๋าอะไรแบบนี้นะคะแล้วคนวันอาทิตย์เวลาคุณไปเจรจาอะไรกับใครนะคะ ให้คุณกำรูปเวลาคุณจะไปเจรจางานใหญ่กับใครก็ตามนะคะให้คุณไปขอพรแล้วพกติดกระเป๋าไปด้วยเพราะคุณตกวาจาเมื่อคุณเจรจาพูดกับใครก็ตามพูดกับหัวหน้าพูดกับลูกน้องประสบความสำเร็จคนรักนะคะแต่ถ้าเกิดคุณใช้วาทศิลป์ในทางที่ไม่ดีหรือมีตัวเลขไม่มงคลอยู่เยอะคุณพูดอะไรจะเป็นผิดค่ะเพราะคุณตกวาจานะคะคุณตกในเรื่องของคำพูด